โอเคทุกคนวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Don't Scream นั่นเองไปะเรามาเริ่มกันเลยอย่ามัวชักช้า ตื่นเต้นว่ะไอ้เหี้ย โอ้ยเอ้า เชี่ยแล้วแบบอ๋อน่ากลัวว่ะ วันนึงถ้าเอาปากใกล้แมมจะบูทไหมวะฮัลโหล ยังยังเอ้ยได้ได้อยู่ได้อยู่แต่ไม่ได้ว่ะ ถ้าเอาปากใกล้ไม้หน้าก็ต้องหน้าก็ต้องใกล้จอด้วย อืม อุ้ยเหี้ยภาพไม่โหลดด้วยอ่าฟิสิกส์ เป็นในป่าที่มีตู้กดน้ำ ไม่อยากจะเชื่อ ภาพแตกด้วย อ่า ไม่ใช่เสียงมันเริ่มมาแล้วว่ะ เชี่ยหัวใจกูจะวายไม่ได้กลัวว่ะ อุ้ยเกือบเกือบเกือบมันเกือบเกินขีดที่เมื่อกี้ อ่า เครื่องบิน เสียงอะไรปะคำ กลัวว่ะอุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยแม่งแล้วกูมาเกิดไหนเฮ้ย เธอคือผู้หญิงคนนั้น ฮัลโหล มีเบอร์หน้าไว้ด้วยแล้วใครเอาเหี้ยอะไรเอามีดมาปักเหรอวะ อุ้ยเอ้า แล้วเมื่อกี้นางจะยกมือมาทำเตี่ยแล้วแม่งตกใจหมดเลย อ่ะนี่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 เจอนายแล้ว สวัสดีจ้า อ่า ไอ้เหี้ยแค่ขนาดนายยกมือกูยังจะตายอ่ะไอ้เหี้ย ตกใจแทบตาย ถ้าไปเจอผีแบบ jump scare ตุ้มมาก็กูไม่หัวใจวายตายเลยวะ เฮ้ยแต่เกมทำมาสมจริงดีนะ แต่มันจะไม่สมจริงตรงที่แม่ง map ไม่โหลดเนี่ยแหละแม่งดูดิเห็นไหม สมจริงไหมเครื่องบินแม่งลอยได้ กูไม่อยากกูไม่อยากเดินไปตรงนั้นอ่ะกูเห็นหลายๆคนที่เดินตรงนั้นแม่งโดน jump scare ไอ้เหี้ยกูไม่อยากไปเลยว่ะ เฮ้ยแต่มันก็ต้องไปเนาะไปไปเป็นคอนเทนต์ไหนกูหลับตาหลีตาไปแล้วกัน กูหลีตาจริงนะเฮ้ย อ้าวกลัวว่ะเหี้ยกูไม่อยากเดิน เอ้า มันจะจบไหมมันจะจบไหม มันจะจบหรือเปล่าเอ้า ไม่ได้ไปไม่ได้ ไม่ได้อีดอก เสียงส้นตีนอะไรวะ ไม่อยากไปเลยว่ะกูหลับตาอุ้ยไอ้เหี้ย
อาจายาจายาจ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 าจาจายาจาจายาจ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 ายาจาจาจา
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า ฉันเจอนกตัวหนึ่ง เฮ้ยเอ้า ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดไอ้เหี้ยอะไรแม่งห้อยอยู่ตรงเครื่องบินน่ะ ไอ้เหี้ยอะไรอ๋อมันไม่ใช่ใบไม้ มันเป็นคนไอ้เหี้ยที่แม่งแกว่งอยู่นั่นน่ะไอ้เหี้ย มึงเห็นไหม หรือว่าไอ้เหี้ยนั่นวะที่จะมาหลอกเรา ไอ้เหี้ยน่ากลัวจัดเลยน่ะเพิ่งสังเกตไอ้เหี้ย ดูดิ แม่งยังแกว่งอยู่เลย ไอ้เหี้ยเกือบเกือบ น่ากลัวจัด ไอ้เนี่ยที่กูเห็นไอ้เหี้ยเอ้ย มึงอย่าหล่นมันไอ้เหี้ยหล่นมากูขี้แตกจริงไอ้สัตว์ มึงดูดิไอ้ที่ใครมันสรรหาทำไอ้เหี้ยแม่งห้อยต่องแต่งอยู่อย่างนั้นไอ้เหี้ย ตอนนี้คือกูพูดไม่รู้เรื่องเลยเว้ย ให้มันจบๆไปเถอะขอละ จบเถอะจบเถอะขอละเอ้ยเชี่ยเชี่ยตัวเชี่ยอะไรผ่านกูตัวเชี่ยอะไรวิ่งผ่านกูไอ้เหี้ยกูไม่จะเป็นอย่างนี้จริงๆนะกูโอ้ย ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวิ่งผ่านกูไอ้เหี้ยเอ้ย ใครเดินตามข้างหลังกู ใครเดินตามข้างหลังกู ไอ้เหี้ยกูไม่หันกูหันกูตายกูไม่กูไม่หัน ไอ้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  อ้ายกูไม่ไหวจริงๆว่ะ ให้กูมากระซิบแล้วก็พูดอย่างนี้กูไม่ไหวจริงๆว่ะใจที่ขึ้นสนิม เหี้ยอะไรอ่ะ เอาเอาเฮ้ย ไอ้หายไปแล้ว ไอ้เหี้ยโคนแม่มึง ไอ้เหี้ยกูกูไม่ไหวว่ะมัน jump scare กูแน่เลยว่ะ มันจะโผล่มาลำใส่กูเปล่าไอ้เหี้ยกูกลัวอย่างเดียวคือแม่งจะโผล่มาลำใส่กูนี่แหละ ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เว้ย โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ กลัวกลัวมาก เฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เหี้ยละ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โคตรโคตรอ้ายอย่า ดีถ้ากูปิดตาทันไอ้เหี้ยถ้ากูปิดตาไม่ทันแล้วกรี๊ดแตกมาเลยไอ้เหี้ย นั่นพ่อมึงคานมาอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยคานอยู่กับที่ด้วยไอ้เหี้ย อีกเจ็ดนาทีทนหน่อยอีกแค่เจ็ดนาทีไอ้เหี้ย มาไอ้เหี้ย อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้ มึงจะมาฉี่ทำเหี้ยอะไรแม่งโอ้ เฮ้ย เอาจริงๆคนฉลาดก็จะไม่เดินไปนะรู้ไหม แต่ใครสนวะเพื่อคอนเทนต์ โอ้บาคุกี้แตกแน่ถ้าเป็นบ้านอย่างนี้อ่ะ โอ้โอ้โอ้มันเอากุ้งแต่ต้นเลยมันเอากุ้งแต่ต้นเลย ใครมันมาเลอข้างหูวะเหี้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดไอ้เหี้ยกูกำลังปิดตาแม่งเปิดมาอีกทีแม่งมีตัวอะไรโผล่มาข้างหน้าเนี่ย เฮ้ยไอ้ไอ้นี่ยังไม่เสียงอ่อนยังไม่ดังนะเนี่ย โอเคไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับ ไปละเจอกัน